อ่ะนำไปแล้วจ้ะลูกพี่ 1-0 อะไร โอ้โห ล่วงไปแล้วหนึ่ง นี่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  <gasps> ลูกเบลอเลยดู โอ้โห แดง แต่ว่ายังไม่สุกฉ่ำมาก นี่ เดี๋ยวนี่นี่นี่เอาลูกพี่ทำไมเดินเลยไปล่ะ โอ้ย นี่ แล้วก็นี่ นี่ไง เยอะมาก ดู สีเสื้อกับสีนี้ น่ากินทั้งสองอย่าง ใช่ไหม กิน ชิมกันเลย ดีมาก
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้พามาทัวร์ เอาใหม่ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะพามาทัวร์ สวนราสเบอร์รี่นะคะ ซึ่งอยู่ข้างหลังแล้วก็พี่ติ๊กก็เก็บนำหน้าไปแล้วทุกคน อย่างที่ได้เห็นต้นคลิปไป เมื่อกี้เพิ่งชิมไป ดีมาก แต่เขาบอกเราว่าเธอไม่รู้ว่าจะแนะนำให้มาเก็บดีหรือเปล่านะวันนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะเมื่อเช้านี้เนาะเขาเพิ่งจะเก็บไป เขาบอกว่า หาได้ก็หาได้ มีให้เก็บก็มีให้เก็บ ไม่มีให้เก็บก็ต้องรอวันหลัง เขาบอกงี้ และตอนนี้นะคะ มันเหลือแค่3แถวทุกคน เพราะว่าเขาตัดเดี๋ยวบีจะพาไปดูฝั่งนู้น นู่นพี่ติ๊ก
Tuolta saattaa löytyä kypsempiä, vaikka niitä on vaan vähän siellä, mutta noita ne ei ole kato kerännyt varmaan. Näistä ne on kerännyt kaikki kypsät.
โยโยเขาบอกให้ไปเก็บฝั่งนู้นด้วยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามา ลุยกันเลยจ้า เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีนึงว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนแล้วก็ เขาขายเป็นกิโลเท่าไหร่นะคะ ลุย นี่แต่ที่แน่ๆ นี่โอ้ลูกใหญ่มาก อันนี้ไอมิกาลายิเกออนตา เมาริมะแกนะคะเมาริมะแกนี่ โอ้ทุกคน เราจะฟ้อนเล็บเลยนะ ดูทุกคน มีเนี่ยทำไมเขาบอกจะไม่มีดู ฟ้อนเล็บแล้วจ้า ฟ้อนเล็บแล้วหนึ่งนู่นโอ้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆงั้นเลยทุกคนใหญ่มาก ราสเบอร์รี่ยักษ์จริงๆเมาริ มะแก มะแกก็คือหวานนะคะหวาน เมาริก็คือชื่อของคนน่าจะเป็นคนค้นพบ ชนิดนี้พันธุ์นี้โอ้ใหญ่มากทุกคนใหญ่On. Mille, että käypä siellä.
นี่ ตอนนี้เก็บรัวๆนี่จ้ะโอ้ย ดูแล้วก็กระป๋องบีแค่นี้ก็ให้มันเต็มเลยทุกคนอันนี้แค่1 กิโล <laughs> กระป๋อง1 กิโลนู่น ยุงขอเถอะเพราะว่ามัน น่ากินมากอุ้ยดูทุกคน เนี่ยเราดึงเนี่ยถ้ามันสุกอะมันก็จะหลุดมาเลยนี่เห็นไหม นี่ มาลงแมลงก็ไม่มีเราต้องอย่างนี้เพราะว่าฝรั่งเก็บอะเขามันจะเหลือข้างล่างไว้อะเพราะว่า เขานั่งไม่ได้เนาะนี่เห็นไหมนี่ โอ้โห นี่เขาก้มลงไม่ได้เยอะเนาะนู่น นู่นนู่นนู่นลูกเบลอโอ้ย อุ้ยอันนี้สุกช้ำอ๋อแต่ว่ามันเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ <coughs> มันไม่ได้ขึ้นรานะตรงนี้มันแห้งเนาะ ตรงนี้มันแห้งเราก็เข้าปากเอานี่ เก็บไปด้วยกินไปด้วยฟินที่สุด นี่ อุ้ยดูนี่สิอุ้ยดีงาม นี่จ้ะ สวยงาม เก็บ เอาเราต้องเดินก่อนไหมนี่ยังอยู่ ดู ต้นมันอยู่เลยปะคะนี่ <coughs> หุ่นพี่ติ๊กอะไรเนี่ยโอ้โหเดินชมวิวหรือเปล่าลูกพี่อันนี้ก็สุกแล้วนี่นี่โอ้โหดูสิ เยอะมากถ้าไอ้ตรงนี้สุกนะทุกคนเอ้ยนี่ดู เออใช่เขาเก็บไปจริงเนี่ยมันจะเป็นแบบขาวๆอย่างเงี้ยทุกคนเอออันนี้ก็ลองชิมแต่นี่ขนาดยังไม่สุก ขนาดนี้อันนี้สุกช่ำนี่นี่นี่อันนี้ นู่นข้างใน ช่ำ ทุกคนฟินมากเลย อันนี้คือเก็บเสียตังค์นะคะ <laughs> ไม่ได้เก็บฟรีอันนี้คือเขาปลูก โอ้ยนี่มันต้องเป็นแบบนี้นี่นี่นี่มันต้องแดงฉ่ำแบบนี้โอ้ยดี โอ้ยเก็บต่อไม่รอแล้ว นี่แหละมันต้องแดงฉ่ำนู่นนู่นเห็นลูกข้างในดู นู่น นี่ลูกนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาปีที่แล้วเยอะกว่านี้ เสียดาย นี่นะสุก ก็พอได้อยู่นี่ฉ่ำ นี่ สุกช้ำสุกช้ำ <coughs> ชวนพี่ติ๊กมาพี่ติ๊กบอกไปสิว่ะโอ้ ชวนง่ายมากเลยปกติชวนยากมาก นี่นะคะนี่ นี่โอ้ยดี อันนี้โอไหมไม่ได้ โอ้ยดูตรงนี้สิ เนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งมาเก็บไปเนี่ยเขาบอกนะเมื่อเช้าเพิ่งมาเก็บไป นี่ นี่ โอ้ดี โอ้โหดูสิ เดี๋ยวดูนี้อันนี้ฉ่ำแบบ ทำไมไม่มีคนเก็บ อ๋อมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูนู่นข้างใน นี่มันต้องฉ่ำแบบนี้ ถ้ามันฉ่ำมากๆทุกคนกลิ่นหวานหอมมันจะออกแบบ ชัดมากเนาะ แต่ว่า มันไม่ฉ่ำเท่าไหร่ เขาเพิ่งเก็บไปเราก็มาเล็ม <coughs> คนที่เก็บไปก็คือเจ้าของสวนนี่แหละเขาเก็บไปขายเมื่อเช้า เราก็มาเก็บ ที่เหลือ <laughs> นี่ <coughs> แต่ว่าดีอะไอแบบเนี้ยมันสุกได้ทุกวันทุกคน สุกทุกวันจริงๆนี่เนาะ สุกทุกวัน ดู เขาบอกปกติต้นเนี้ยต้นแบบเนี้ยมันต้องสูงประมาณแบบ2 เมตรอู้ทุกคน ไปต่อพี่ติ๊กไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่ อันนี้ยังไม่สุก นี่ทุกคนช้ำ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  นี่จ้า นี่จะลองดึงขึ้นไปให้ดู โอ้โหดูนี่ต้องช้ำแบบลูกนี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนล่ะไหนล่ะโอ้ยโอ้ย นี่อันนี้แล้วก็ ไหนล่ะลูกเมื่อกี้นี่นี่นี่ นี่เห็นไหม ดู ฉ่ำมากเอาแดด แดดก็เลยไม่สูงไม่เยอะนี่เลยเดี๋ยวดู ดู โอ้โห จ้า นู่นข้างล่างนู่นฉ่ำ อันนี้กับ อันนี้ฉ่ำนี่ นี่โอ้โหพอนั่งปุ๊บนู่นนู่น 4 5 6 ลูกดูฉ่ำมาก เขามองไม่เห็นอุ้ยนี่ OMG นี่จ้า OMG มืดไปอีกนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคนใบบังเฮ้ย อุ้ย นี่ โอ้โหนี่หลุดแบบหลุดง่ายมากนี่พร้อมที่จะหลุดเลยเห็นไหมเนี่ย นี่มันก็มองยากๆเนาะ แดดอุ้ยล่วงไปแล้วหนึ่ง ไหนล่ะ นี่เอาพอจะล่วงปุ๊บนี่มาเจอข้างล่างมีสอง อุ้ยดีมากอันนี้ นี่มันต้องเกือบเละคามือแบบนี้นี่นี่นี่ โอ้ย สวยมากนี่อ่ะนี่ค่ะทุกคน อยากให้ชิมจัง นี่นะคะ นี่ แค่เราเก็บแล้วก็ชิมแล้วก็คุ้มแล้วล่ะ <laughs> โอ้โหดูฝั่งนู้นสิที่พี่ติ๊กเก็บไปเมื่อกี้ดู
Aika hidas.
อ้าวลูกพี่
Kasvaako
ฮะโอเคไหม
Kasvaako Thaimaassa vadelmaa?
เอ็นตี
Joo.
โอ้โหพี่ติ๊กสวยมากเลยฝั่งพี่ติ๊กอะทุกคน โอ้โห เยอะ
Kiusallisen hyvää duunia ne poimijat on tehnyt kyllä.
อ้าว นี่ โอ้โหข้างล่างไม่มีคนเก็บเลย เดี๋ยว โอ้ยฝรั่งนั่งไม่ได้โอ้โหนู่น นี่โอ้ ใหญ่มาก โอ้ยทุกคนใหญ่มาก โอ้โห ช้ำ ช้ำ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  เดี๋ยวนี่ข้างล่างนี่นะ โอ้ยช้ำไหนดูข้างล่างตรงนี้สิไม่มีคนเก็บเนี่ย นี่เหี่ยว นี่ไงข้างล่างเนี่ยโอ้ย นี่ โอ้โห ไป ดูนู่นลูกนี้โอ้โหใหญ่มาก โอ้โหแต่ละลูก ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนี่ลูกนี้ต้องชิม นี่ลูกนี้อุ้ยช้ำเอาโอ้ยมันแห้งอันเนี้ย ร่วงมาทั้งยวง อันนี้ก็ โอเค นี่ สวย นี่ข้างใน โอ้ยอะไรล่ะ แมลง ดูนี่เพิ่งจะเก็บไปต่อหน้าต่อตา โอ้ยสวยงาม เนาะ โอ้ยดูตรงนี้สิจ๊ะ โอ้ยดู ข้างล่าง อันนู้นคือที่ร่วงไป อันนี้ไม่สุก ดูสิ แดงฉ่ำเอาพี่ติ๊กไปนู่นละ คนดูอันนี้เป็นพันธุ์เล็ก <coughs> เสียงหายนี่ค่ะเป็นพันธุ์เล็กไก่นะ ต่างกันไหม <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูลูกใหญ่ที่เก็บไปเมื่อกี้อันนี้พันธุ์เล็กนะเดี๋ยวดู ให้ดูกับลูกใหญ่ แล้วจะโอ้โห เดี๋ยว นี่ค่ะ <laughs> ดูอันเนี้ยจะใหญ่กว่าที่บ้านมักร้อนที่ของราสเบอรี่ป่านิดนึงนะฮะแต่ว่าดูพันธุ์ใหญ่ มันต่างกันโดยสิ้นเชิง นู่นโอ้โหฝั่งนู้น ยังนี่ อันนี้สุกยัง เกือบสุก สุกแล้ว ชิมก่อนอันเนี้ย หวาน โอ้หวานเกิน โอ้รสชาติดีมาก เดี๋ยว อันนี้คือขนาดกลาง นี่ มันยังไม่สุกเท่าไหร่ นี่เอานี่ นี่ ตรงนี้จะห่างๆ โอ้ยอันนี้สวยมาก แต่คือแบบยังไม่ฉ่ำอ่ะทุกคน แต่ก็สุกแล้วนะแต่แบบยังไม่ฉ่ำ โอ้โหดูตรงนี้สิจ๊ะ อันนี้ฉ่ำ อันนี้ยังอันนี้ฉ่ำ ดูสิทุกคนใหญ่มากเลย ใหญ่ใหญ่ ยังไม่สุกยังไม่สุกโอ้โหถ้าอันนี้สุกนะโอ้โห ถ้าตรงนี้สุกทุกคนดู มันเขียวอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ได้เดี๋ยว อ๋อนี่ ดูสิเนี่ย อันนี้ได้ โอ้ยความเก็บยาก แล้วก็อันนี้ได้สอง เดี๋ยว มือไม่มีจะ ดึงอ่ะโอเค อันนี้ได้นี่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  นี่ โอ้ดู <coughs> ทุกคนมีได้แค่นี้เองอะดู ยังไม่เต็มเลย <laughs> ยังไม่เต็มเลย ไปต่อ โอ้ยนี่ฝั่งเนี้ย นู่นแล้วเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่ เขาไม่น่ามาเก็บเลยเนาะเมื่อเช้าอะ แต่ถ้าเขาไม่เก็บเขาจะรู้ไหมว่าเราจะมาเก็บ <laughs> ก็นั่นน่ะสิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาเห็นนู่นอยู่ข้างในนู่น โอ้โหทุกคนดูนี่ดูนี่ อุ้ยสุดมากเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าล่วงนะจ๊ะโอ้โห ดูสิ โอ้โหเต็มรวงดูจ้ะ เต็มเต็มเอาล่วงไปละหนึ่งดูค่ะ อะไรจะแดงขนาดนี้ดู มันหลบสายตาดึงโอ้โหดู นี่ นี่ โอ้ สวยงาม นี่ แล้วก็ที่ล่วงไป นี่อ่ะพอนั่งทีปุ๊บแล้วก็เจออีกกลุ่มหนึ่งละนี่ดูโอ้สวยงาม นู่นแล้วเราจะเอื้อมมือเข้าไปได้ไหม โอ้โหนู่นดู อีกฝั่งหนึ่งนู่น นี่สาม โอ้ ดีมาก นี่จ้า อ้าวจะเต็มแล้วอุ้ยสวยงามดูค่ะ นี่โอ้ช่ำ นี่แล้วก็ นู่นข้างใน โอ้โหดูอยู่ข้างล่างสิทุกคน แดงจะแบบ ดูนู่น อันนี้ได้ นี่ โอ้ยดู เดี๋ยวนั่งส่องแล้วก็อันนี้เจอ นี่ข้างล่างเลยเห็นไหม เขาเดินผ่านโอ้ยลูกเบลอเลย โอ้ยดู เก็บง่ายด้วยนี่ โอ้ย นี่จ้ะ ของเรา ไป อันนี้สุดฉ่ำ สุดฉ่ำดูค่ะนี่ นี่เดี๋ยว สุดฉ่ำนี่โอ้โหเกือบล่วงนี่ทุกคนดูฉ่ำขนาดไหน นะฮะฉ่ำมาก เอาฝั่งนี้ได้อยู่นี่ นี่ แล้วก็นี่
No niin, eiköhän lähetä.
อ้าวลูกพี่ ไหนเน่าแต่สิ
On tää 10 litraa.
โอ้ย
10 litraa on täys.
ไหน โอ้ยกับคนมันไม่ใช่เลยดูลูกพี่ โอ้ย
No niin. Eiköhän lähetä. Sulla kaatuu ämpäri just.
Sä heilut jo.
นี่นะทุกคน อันนี้ของพี่ติ๊ก อันนี้ของบี
อันนี้คือราคา ซัสกาตนเก็บเอง 7 ยูโรต่อกิโลซัสกาตนที่เขาเก็บมาแล้ว 10 กิโลต่อกิโลนะ แล้วก็ ซัสกาตนที่เขา ใส่ช่องแข็งไว้เนี่ย30 กิโลแต่ว่า 12 กิโลต่อกิโลนะ แต่ว่า2กิโล5 2กิโลครึ่งเนี่ย30 กิโล แล้วก็อันนี้ราสเบอรี่เก็บเอง 9 กิโลราสเบอรี่ เก็บไปแล้ว 15 ดู 15 ยูโรต่อกิโล อันนี้ก็คือแช่แข็ง 800 กรัม 13.50 ถ้าต่อกิโลก็ 17 ยูโรนี่ประมาณนี้จ้ะ
Vaalea. Tää riittää meille oikein hyvin.
Joo.